นี่อยู่กับเจ้าสำนัก
สวัสดีครับ
สควอตนะครับ สควอตนี่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ป่ะ
<laughs>
ฮอนด้าได้
อ่าด้าสควอต
เหนื่อย
อืม
เพิ่งมาถึงพอดี
นี่มาจากกรุงเทพเลยได้ข่าวว่าคันนั้นเพิ่งเสร็จ
เสร็จตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับคันสุดท้ายให้เทรลเลอร์รอ
นี่ ทำอะไรบ้างจริงเหรอ
ยกเครื่องลงไง
เชด
<laughs> เปลี่ยนเครื่อง
พาไปดูหน่อยครับพาไปดูหน่อยแนะนำหน่อย S สองพัน
ครับ ตัวหล่อ
มันเป็นถ้าวางเครื่องอย่างนี้มันคือเป็นขับหลังใช่ป่ะ
ใช่ครับเอาเป็นเคกลับหลังครับ
อืม
พอดี
อ๋อนี่เป็นเคของพี่วางเคฮะ
อ่าเห็น เคใช่คือเดิมมันเป็น เอฟ ยี่สิบ
ใช่
แต่ว่าเอ่อเมืองนอกเขามีชุด kit ที่เป็นเครื่อง K เราก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นเครื่อง K เท่กว่าแล้วมันมันสะดวกกับกะกับเราที่
อืม
service ครับ modify ก็ง่ายกว่าก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่อง K กลับหลังเลย ชุด kit มันก็ชนกับเกียร์ เอฟ ยี่สิบ ได้เลยครับ
อืม
อืม
อืมแต่นี่คือเครื่อง spare ตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้
อืม
ตอนแรกเครื่องจะจะสวยกว่านี้ครับเป็นเครื่อง billet ครับแต่ว่าเครื่องตัวเก่าอาทิตย์ที่แล้วก็มาไง มาแล้ว heat ไป
อ๋อก็เลยยกเปลี่ยนเลย
<laughs> เลยยกเปลี่ยนเลย
ช็อตบล็อกเลย
อืม
พี่ส้มมาชวนวันอังคาร ก็รู้รู้เรื่องวันอังคารวันพุธยกลงเลย แล้วก็ขึ้นวันศุกร์ก็มาเลย
สวยมากเลยนะ
ต้องเก็บอีกเยอะครับเดี๋ยวต้องกลับไปเก็บอีก
อย่างรถของรถพี่รถพี่แบงค์ คูเป้ขับหลังก็คือ เอส สองพันตัวนี้ที่บอก
อ่า
ของเครื่องตัวนี้แหละเดิมๆใช่
อ๋อแต่อันนี้อันนี้เป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ของพี่ฟ้าก็เปลี่ยนเครื่องละ ลงจริงอะนะ
โล่งมากเลยครับอันนี้ใส่เครื่องใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ
มันอยู่ที่เขาอะไรตอนนี้
<laughs> แต่เมืองนอก
มันมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
มีเพราะเห็นรถ drift เมืองนอกเขาก็เครื่องเจเครื่องอะไรพวกเนี้ยครับก็มีก็มี
อ๋อเป็นเครื่องเจไป
ใช่ใช่
แต่มันก็ไม่ตรงรุ่นนะ
ใช่ครับนี่เรายังเป็นยังตรง Honda หน่อย
สวยมากเลยนะเจส
ได้โล่งมาก
เท่มากนะ
สายโล่งให้เขาแล้วตอนนี้
ถ้าอย่างงี้ถ้าถ้าถ้าโล่งอย่างงี้ก็เรื่องความร้อนก็มีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวไหม
ก็ยังมีอยู่ไม่เกี่ยวครับยังมีอยู่บ้างครับเพราะว่าคือเรา รถมันยังไม่ได้จูนด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอีกหลายอย่างครับ
แล้วขับขึ้นเขามาเป็นไงบ้างครับ
ทำ มันดีถ้าเกิดว่ารถพร้อมๆก็น่า drift อยู่
เอ้ย
บูทมันเปิดแล้วฟืดฟืดขึ้นเลยนะ
อืมน่า drift อยู่
อ๋อเป็นขับหลังก็ดิฟได้แล้วนะ
ใช่
ดินฟ้าด้วย นี่ไอเดียของงานพี่นี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อไอดีงานเขาเลยนะ
เป็นตัวตัวแทนของไอ้นี่พอดี
อ่า
แป๊บขอรับสายก่อน
อืมอันนี้มีอะไรพิเศษบ้างเกส
ล้อ
ไทเทเนียมไง
ท่อไทเทเนียมเหรอ สุดยอดเลย
ของเล่นเขาเยอะ มันโล่งมากพี่เนาะ
นี่ อันนี้โทโบนี่อย่างงี้โทโบอะไร
ไม่รู้อันนี้กันครับ โมซาวะ
อันนี้ลูกใหญ่อะอันนี้ลูกใหญ่ปะ
ใหญ่ไหมเหรอไม่ใหญ่มาก
ตาเหรอ
อ่ากลางๆอันนี้คือ
อืม
มีบอลวาว
อ๋อบอบาว
ที่ขายอันนั้นไปเก็บ
อ่ะ
อ่า
ผมเพิ่งถามความรู้เกสไปว่ามันต้องใส่อะไรบ้างโทบงโทโบทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
<laughs> ใช่แล้วแล้วแต่รถก็เซ็ตมาเนาะ
อ่านี่ อ่านี่บัวบอดเสียงฟิวฟิวเลยนะ
ใช่
เออ
แล้วเบรกไม่แข็งเหรอพี่ใช้ปั๊มตัวนี้
ก็คือเบอร์มันกำลังดีสำหรับผมนะ
เออ
เออเวลาขับรถแข่งผมก็จะก็ประมาณนี้เลยเหมือนกัน เวลาเหยียบก็กระทืบเบรกเลย
อ๋อ
อ๋อชอบแบบกระทืบกระทืบ
ชินน้ำหนัก
จีน้ำหนักใช่ใช่
เพราะถ้าคนขับปกติเดิมๆจะมาใส่เบรกแต่งเก็บโล่งเงี้ย
อืม
มันจะหนักเลยนะ
อืม
อืมใช่
อ๋อนี่คือเบรกแต่ง
ใช่ไม่มีหม้อลม
อ๋อกระทืบอย่างเดียว
กดเลยปื้น
ใช่ครับ เหมือนโกคาร์ท
อันนี้ของวิ่งบูดนะพี่
อันนี้ใช่ไหมใช่ อันนี้ใช่
เออเพิ่งเพิ่งคาร์ด
โอ้เครื่องมันโล่งได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ สุดยอดมากเลยนะ
เพิ่งเคยเห็นนะ
อืม
เอสสองพันโล
ไอ้สองพันโลคันเดียวในไทย
ไม่มี ใช่
<laughs>
แบบ
ไอ้สองพันมันมีคานแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ เดิมๆมันมีคานกลาง
อ๋อ
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่ากะเอาออกแล้วจะทำ V mount แต่คิดไปคิดมามัน
ตัดร้อง
เอ่อแต่ว่ามันคานเดิมมันแข็งแรงอยู่แล้วไงเราไม่ไม่น่าไปเปลี่ยนมันและอีกอย่างหนึ่งคือตัวเครื่องของ K อ่ะมันสั้นอยู่แล้ว มันก็เลยจะเหลือพื้นที่เราก็ไม่มีความจำเป็น เราไปแก้ในเรื่องของเอ่อความร้อนอย่างอื่นแทนดีกว่า อืม แล้วก็แอร์ยังไม่ได้ใส่
อืม
ครับ
ใช่ นี่วอลน้ำมีไม่มีอะเนี่ย
ไม่มี
ของพี่ดึงตรงมาเลย
ใช่
สวยมาก
แอร์ไม่ได้ใส่ด้วย
อากาศเย็นไง
<laughs>
ไอ้คันนี้ถ้าเป็นทำเป็นแบบ custom นี่เป็นรูๆพี่นะ
อืมอืม